ป้าคือได้เสียงนาเสียงนาหน่อยเถอะวะโอ้คือได้เสียงนาหน่อยจอดนั่งกินเข่าดีเถอะวะอุ้ยหิวเข่าพี่น้องกินเข่าวะอาภาพี่น้องพากันมาเอาปลาหาเขาหาหนาม กินกันอยุทเชียงหน้านี่แหละเชียงหน้าผู้ใดบุ๊มันบบน้หน่อยแต่ฮักดีหมอ๋อเพิ่นแล้วละ่ะอือขอเจ้าทีเจ้าทางเพิ่นแล้วขาเขา่าเพิ่งน้ำเนี่นลยล่ะแม่อ่ะเดี๋ยวกินเข่ากันก่อนออกเดินทางไปเอาป่าครับผมเฮ้ยตั้มบกุงอีกแล้วพี่นออ้องตั้มบกุง <laughs> ครับกินปลาดุกมา คพอนน่ะพักมานี่จา่าดูได้ปื้ยปลา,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 าเขาป่าบอนมามามาหาเขาเจ้าทีเจ้าทางเพื่อนก่อนดูกหลานขอพักอาศัยกินเขากินน้ำเนี่ยอืมบรรยากาศเย็นเย็นครับผมเชิงหน้าเชิงหน้านน้อยนึงพี่น้องอืมเชิงหน้าเล็กๆนางสองคนก็นเหยียบบ่มิดกันพ่นละแพร่ๆเอาเจ้าทีเจ้าทางเพิ่นนะขนทมทับเนี่ยมเฮา ลมเย็นดีครับพี่น้องแต่ว่าเทียงหน้านี่อู้คาสีครับสวัสดีอีกรอบจ้ะอู้เทียงหน้าหน่อยครับนะพี่น้องขึ้นเขาตับหมูคงปิ้งไก่ถอดเด้อพี่น้องเด้อปิ้งหมูปิ้งหมูครับผมต้องแกคะครับผมข้ันคารขาต้องแกะออกจากไม่หีบผู้เฒ่าเก็เจะสอนกอรมียนกินข้าหีบข้า อันนั้นมันบบดีน,ออนี่น้องาแกะออกงงามเนี่ยกระซางมันพี่น้องสวัสดีด้อครับพี่น้องมากินขอน้ำกันครับผม ลางยางสิเดินทางไปเอาปลาพี่น้องหลัดทงมากดอดขางท่างครับผม,มปลาดุกย่างครับปลาดุกยา่างอครับืำลังมือ ไปใสก่กระดาดตำม,มุ้งมาไดนน้นุ่งซันนุ่งขอลครับคับ

hát tôi lấy hết áo là cái gì anh em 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 เตียงเราเห็ดเต็นน้อยตาฮักดีเป็นเตียงเนี่ยเออเตียงถุง่มนี่ใครถรดดูบว่ะก็ต้องเก็บทัาม้อนแต่นในเพิ่นทีดดีเล่นพี่น้องมาใส่เพิ่นยู่เพิ่นเศร้าแล้วเราเป็นกินแล้วถิ่นไม่หนีเลยเด้อยอันนั้นคือนิสัยของ con con sam thì dạng hắn cũng chết cũng quậy chứ bên làp tung là để dạ, ta vậy sắm đi, sắm phat, bầu không khí, hay trung nha. Có ba cho quá, ngang cửu ก็เคยเห็นตรงไฮตรงหน้าสีเขียวฝรั่จีงสีเขียวเคยย่างจะลยูโรบินสันเส้นพันอิมพอร์ติเมมีเจอแฟชั่นบอกเคยย่างตรงไฮตรงหน้านะก็เลยพาเมียมาสัมผัสบรรยากาศ

Thôi cho hồi Xem Cháu có ăn ba đu bò ăn đu bò Cô đấy bọc cho thằng Thằng ไม่ไพบอกคอยกาเอามันต้องเฮาที่ไหนมีเส้นเหลืองมันต้องไปถึงถนนใหญ่มันจะไม่ตัน chào vàng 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 chào ข้าวจะปะเอินแล้วอยากเลประอบเอนแล้วอยากเล่าประสอบมันง่ายแลต้องยืดขวาื่อๆเดี๋ยวน้องาครับไะดูยัดก็ย่อยยางก็ย่อยยาตะไครแต่ยังนะสมุนไพรไหมแม่ไม่ใช่ปลาเขา เหเครื่องไ่อยเลยจะบอกน้ำมาอิม่มจำมาคุ้งใจปบะกรอบที่ไหนเขาต่งใจปบะกอบมัลล้งเหเป็นไงกินข้าวนอกบ้านวันนี้รู้หลารู้หลาที่หาที่ไหนไม่ได้ นีร้ามาหาเดี๋ยววาว่าว่าว่ากัดว่าน้ำมันปลา่อย <Brenda> รับปบะมักเดี๋ยวโรแมนติส์บิเนอร์ท่ามกลางชุ่งข้าวกำลังออกรวงรังบประมักความออกใจใจ กมาลาบบงเคี้ยวอยู่กลาังเคี้ยวกล้างจ็ตคอก็เลยยังไม่ลืนอาหารรสแซ่บบรรยากาศรสเลิศถูกไหมพูดถ,ถูกไหมล่ะเนี่ยอาหารรส อาหารรสจรับบรรยากาศเดินรถโคตรฟิลโคตรฟินรถกั้งกั้งได้มานั่งอยู่หนะ้าข่อยจี จะของนาเพิ่นว่าบรอจะเพิ่นมาเพิ่นมามันก็ะบาดดอกอีสานบ้านเฮากินเลยกินเลยเพิ่นนี่มานี่จะบอกกิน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 เลยกินเลยเฮาบ่ได้มานั่นเนาะเฮามาขอเพิ่นนั่งกินข้าวซื่อเพิ่นน้าเขาเก็บก้มบก่าอะไรเพิ่นแม่เพิ่นอเพิ่นมากินกวดน้ำแม่ไอเห็นบรรยากาศมันดีมองนี่น้าเพิ่นนี่ เราเพิ่นกับบัได้มีหยั่งไว้ดอกว่าถ้าเพิ่นมีของมีหยั่งเท่ากับบกล้าเข้ามาแล้วเนาะม,มันติดถนนพอดีเอออันนี้เพิ่นมีแต่เถียงซื่อสงสัยเพิ่นเฮ็ดไว้คนสัญจรไปมาได้พักแดดพันพารลมน้ำนะถ้าเพิ่นมีขเข่าของเชียงไส้กับบกล้ามานาั่งเพิ่อนของเพิ<า>่นดอกรออันนี้ดีว่าเพิ่นบ่มีหยังเป็นเถียงลงลง ก็ยังอีสานบางข้าทจ่กลางเขายาเดินทางฉันจวนไปมากนะในหอยอยงเขายาวจอดพักกันพักลบแดดกันนะอันนี้เขาก็เลยลบแดดลบแดดขึ้นทอง นีเลยเนี่นยมนามาเข,ข้ากันลมเลยเนี่อนี่ต้นกันน้อไสเียบอต้นนั่นต้นพวกคเยนี้วพวกข,อข่อยมาท่านเกิดเล่นกันแกง,ขอของห,หัวน้า้นม่อืออยู่ต้นที่รม,มอ่ะคืมันมลมตอนเ้าสิมาอยู่เนี่ยพอได้เห็นพอดีอะ่ะ เหนียวเหนียวแล้วอ่อนพร้อมไฟมันแสบเลยกินพร้อมเหรอเขาไม่เคยกินที่เชียเขาม่ถูกกินเลยเรีนกันกินขาที่เบอร์ตี๊ยบเรีนไล่ต่อยกันเนอะโดดงานนั่นงานนี่ มดนม,มืดแล้วติกหน่อยยังหลายดิน้าใ้กันหน้าอยากอน้าอยาห้านวลนมีจะเลิกหน่อยมัรุนไก่เคี่ยงกันนะ ใส่โดดได้วเนาะจ้ะ้อ,อแต่โดยคิดเขาที่เบอร์ติแบแับพัก์เนาะโอเคไปกไป่อนจ้าไปก่อนจับคุณน้องจ้าสวัสดีครับบรรยากาศส,สวย